เอเดนวันเดอร์แลนด์ขอต้อนรับสมาชิกนักธุรกิจขายตรงทุกท่าน มาเป็นส่วนหนึ่งเพื่อร่วมสร้างร่วมพัฒนาองค์กรให้เติบโต เราจะเป็นผู้นำที่เปลี่ยนแปลงโดยใช้หลักการคุณธรรมนำธุรกิจเพื่อแบ่งปันเพื่อให้ท่านได้มั่นคงมั่งคั่งก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองสักนิดนึงนะครับ ผม ชื่อมนูญเบญสมะนะครับ เป็นคนจังหวัดสงขลา อ่าส่วนภรรยาเป็นคนจังหวัดปัตตานีสามจังหวัดนะครับ ไม่ไม่ดุนะสามจังหวัดไม่ต้องกลัวระเบิดนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้พกระเบิดมาด้วยนะครับครับก็ เป็นลูกชาวสวนเนาะเราก็ พื้นเพก็ฐานะก็ปานกลางไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายไม่ได้เป็นลูกท่านหลานเธอลูกเจ้าสัวอะไรนะครับก็ เรียนจบก็ สมัครทำงาน สมัยก่อนอะ ยุค เก้าสิบ ก็ใครๆก็อยากทำงานที่ดูแล้ว มันเท่อะมันสง่ามันดูดีอะฮะใช่ไหมคือทำงานแบงก์อะครับทำงานแบงก์เมื่อก่อนต้องสอบเข้าทำงานแบงก์มันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้หาเงินฝากบ้างอะไรตอนนี้อะไรมันก็เยอะแยะไปหมดนะครับไปเข้าทำงานก็ได้เข้าทำงานแบงก์แล้วทำงานแบงก์มาสักเจ็ดแปดปีก็นับแต่เงินชาวบ้านอยู่นะครับคิดว่าเมื่อไหร่เราจะนับเงินของเราบ้างเนาะเออเหมือนทุกๆท่านที่นั่งที่นี่แหละเดี๋ยวต่อไปก็จะนับเงินเองนะเป็นฟ่อนๆเลยต่อไปนะครับเออเช่นเดียวกับผมอะก่อนหน้านี้ก็นับนับแต่เงินชาวบ้านก็นั่งคิดว่าวันหนึ่งเราก็ต้องมานับเงินตัวเองบ้างเนาะก็เลยศึกษาหาความรู้เรื่อยเปื่อยนะครับทำโน่นนี่นั่นไปก็ถึงเวลาละเราจะต้องลาออกจากแบงค์เราจากแบงค์ก็ไปทำงานต่อ ไปทำเพราะผมอยู่จังหวัดสงขลาอยู่ชายแดนนะชายแดนประดังเบซาใครเคยไปประดังเบซาไหมครับ โอ้แสดงว่าเคยไปทางใต้มาเยอะเนาะครับอยู่ชายแดนอยู่ชายแดนทำอะไรครับ ต้องค้าสิครับค้าระหว่างชายแดน อ่าผมทำการค้ากับประเทศมาเลเซีย ก็ โตได้ระดับหนึ่งก็ประสบปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับก็เลยก็โอเค เลิกจากตรงนั้นก็มาเปิดอ่าเป็นร้านข้าวสาร นะฮะเป็นเอเย่นของ ซี พี นะฮะจะอันเนี้ยของ ซี พี ใครใครใครเคย ทำข้าวสารมาครับเปิดร้านข้าวสารขายขายของชำไหมครับ ไม่มีเนาะแสดงว่าเป็นข้าราชการกันเยอะที่นั่งที่นี่นะฮะ <laughs> ผมก็เลยโอเค ทำจากร้านข้าวสารก็อยู่มาวันหนึ่ง นะครับมีผู้นำรุ่นน่าจะรุ่นพี่ได้แล้วครับอ่านะครับอาจารย์โรจน์นั่นแหละครับก็ไปเห็นแววสองคนเราเช้ามาก็เปิดร้านเย็นก็ปิดร้านเออเราก็นั่งคิดกันสองคนสงสัยเราต้องแก่ตายกันตรงนี้เราละมั้ง ใช่ไหมครับไม่ต้องไปไหนละใจจริงก็อยากท่องเที่ยวอยาก passive อ่ะเราได้ยินเขาพูดว่า passive income อ่ะมันยังไง passive income passive income คือเราจะหยุดงานแต่เงินก็ไหลใช่ไหมเราก็มีรายได้ตลอดเวลาก็คิดอยู่ตลอดเออหาหนังสือก็อ่านบ้างแต่วันหนึงก็มีพี่เข้ามาเข้ามาดูแววว่าเออน้องสองคนเนี้ยน่าจะทำขายตรงนะก่อนหน้านี้ผมอ่ะสองคน anti นะขายตรงอ่ะเออ anti ผมไม่เอาอ่ะทำแบบผมนี่แหละดีแล้วแต่เขาก็มาคุยทุกวันทุกวันก็เลยโอเคอ่ะลองสักตั้งหนึ่งนะครับลองสักตั้งหนึ่งก็ไปสมัครกับบริษัทนั้นนะนะเป็นบริษัทแรกเป็นบริษัทมาจากมาเลเซีย อยากอยากทราบไหมว่าชื่ออะไร ชื่อกินแล้วรวยครับอ่ากินแล้วรวยเราก็ฟังแล้วมันดูดีนะกินแล้วรวยเออถ้ากินแล้วหมดนี่ไม่ทำแน่ใช่ไหมฮะกินแล้วรวยก็ต้องทำสิเออโอเคไปศึกษาตามพี่เขาไป อ่าเขาพาไปปุ๊บไปศึกษานั่งดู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 เสร็จเฮ้ยอย่างนี้ทำได้นี่ใช่ไหมครับ ทำเสร็จเอ่อทำสักระยะหนึ่งทีมงานก็โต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 ก็ มีรายได้ที่ เป็นอันดับหนึ่งของบริษัทตอนนั้นเลยครับสามเดือนเอง นะครับ ช่วงระหว่างทำงานเราเป็นน้องใหม่ แต่เป็นคนที่ชอบศึกษา หาความรู้ตลอดเรียนรู้หลังจากไปศึกษาไปฟังเสร็จกลับมาทบทวนมาผ่าแผนวิเคราะห์ทำงานแบบไหนให้สำเร็จนะครับ upline โทรมาพอรู้ว่าเราทำงานโตใช่ไหมก่อนหน้านี้เป็นขาอ่อนเขาอยู่อยู่ไปอยู่มาก็เป็นขาแข็งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราภูมิใจนะจงภูมิใจอ่ะเรามันเก่งอ่ะจากขาอ่อนเป็นขาแข็งอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจใครที่ทำงานจากเดิมเป็นขาอ่อนและเป็นขาแข็งต้องภูมิใจนะผมภูมิใจมาถึงทุกวันนี้แหละ ใช่ไหมครับ เอาแต่ว่ามีอะไรให้ช่วยไหมบัง ผมบอกไม่ต้องครับขอบคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมทำเอง อย่างนี้จริงๆนะครับจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เพราะว่าบริษัทมันมีน้อยมันไม่เยอะช่วงนั้นนะฮะสมัยนี้มันแข่งขันกันเยอะมากเลยนะครับเราจะสมัครแต่ละบริษัทนี่ต้องดูโปรฟงโปรไฟล์ดูอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ที่นี่อาจจะโปรไฟล์ ไม่รู้นะฮะ แต่ดูที่ความจริงใจก็แล้วกันนะครับนะครับคือ <coughs> ทำไมว่าผมถึงมีวันนี้ทำไมถึง ตั้งบริษัทขึ้นมาตั้ง Eden Wonderland ขึ้นมา คือเคยตั้งใจนะครับตั้งมั่นว่าผมอยู่ในระบบขายตรงมาเป็นเวลาสิบกว่าปีลงทุนมาด้วย ก็ประสบปัญหาหลายๆอย่างว่าเออเราทำมาทุกๆค่ายนะครับเริ่มต้นยากอะครับ เริ่มต้นทีละนิดแล้วตอนที่จ่ายเงินมากออกกำลังกายมากออกแรงมากออกตรงไหนอะครับอาจารย์รถออกตอนที่เริ่มต้นอะตอนตอน take off อะใช่ไหมฮะแต่ตอนที่ take off เนี่ยมันมีรายได้น้อยนิดกำลังไม่มีผมคิดว่าวันหนึ่งถ้าผมตั้งบริษัทผมต้องให้ตอนที่ take off อะต้องเยอะ ใส่ให้ไปเยอะเหมือนกับ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูแผนแล้วนะครับเราก็มีรายได้ช่วงนี้เราก็จะจ่ายตรงนี้ให้เยอะนะฮะก็เลยคิดว่าเออเราต้องเปลี่ยนละเราไม่ได้ทำเหมือนกับชาวบ้านแล้วเราก็อาจจะ พลิกหัวกลับอย่างเงี้ยก็ทำแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้เราจ่ายเยอะเยอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่เยอะแล้วก็ค่อยๆน้อยนะมันก็เยอะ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 แล้วก็เยอะนะ <laughs> ก็คือว่า ในส่วนของผลิตภัณฑ์ก็เช่นเดียวกันไปเจอที่อื่นบางทีเขาขับเคลื่อนด้วยแผนการตลาดนะฮะผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ก็อาจจะไม่ไม่เน้นเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าเออวันหนึ่งถ้าเราเปิดบริษัทขึ้นมาผลิตภัณฑ์เราต้องเด็ด แผนเราต้องดีต้องโดดเด่นทั้งสองอย่างนะฮะระบบเราอีกนะครับระบบอีกทีมงานผู้นำนะทุกๆท่านนะครับก็ เน้นตรงนี้นะฮะเพื่อจะให้องค์กรของเราเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นใช่ไหมครับเออผมก็เลยว่าเออ คิดตรงนี้มาได้ก็เลยคุยกับน้องๆบอกว่าเออผมถึงเวลาแล้วเนาะถามว่าวันนี้ผมไม่ได้มีตำแหน่งเป็นด็อกเตอร์ไม่ได้เป็นลูกเจ้าสัวหมื่นล้านแต่มีความจริงใจที่จะให้กับพี่น้องทุกๆท่านทั้งประเทศนั่นแหละครับอยากจะให้ประสบความสำเร็จทำงานง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยเพราะที่ผ่านมาเหนื่อยเหนื่อยบางคนโอ้ยเหนื่อยมากเลยเราเห็นกันมาหมดแหละครับเราอยู่ในธุรกิจขายตรงกว่าจะโตกว่าจะโตทีละ step step เนี่ยมันเหนื่อยแต่ เขาที่อยู่หอคอยเขาไม่รู้พวกเราหรอกครับผมถ้าเปรียบเทียบเหมือนนักการเมืองผมลงพื้นที่มาตลอดตัวผมเองก็เคยอยู่ในตำแหน่งประชาชนมาก่อนเป็นสมาชิกมาก่อนพอมาถึงตอนนี้ผมถึงรู้ใจของสมาชิกดีว่าต้องการอะไร ทำแบบไหนให้ประสบความสำเร็จวันนี้ผมก็เลยอยากจะส่งต่อความสำเร็จให้กับทุกๆท่านถ้าทุกๆท่านไม่ทิ้งผมไปก่อนอยู่กับบริษัท เอ ดี วันนี้เลยเป็นนานๆนะครับ เราจะไม่ทิ้งกันเราจะจับมือกันประสบความสำเร็จ ท่านท่านทุกท่านทุ่มเทผมพร้อมที่จะทุ่มทุนเพื่อจะผลักดันให้ทุกท่านอ่ะก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะผมขอตัวนี้นะพูดไม่เก่งเพราะก่อนหน้านี้เป็นคนลงนักลงทุนฮะเวลาลงทุนเขาทำไงฮะนั่งร้านกาแฟมากันไม่กี่คนกินกาแฟแล้วก็คุยกันแล้วก็ลงทุนอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้มาจับไมค์อะไรเงี้ยคุณยืนคุยอย่างนี้หรอกเวลาจับไมค์อะที่คิดมาตั้งเยอะตั้งแยะมันตกบนรถแท็กซี่มั่งแท็กซี่เลี้ยวทีผมหลุดหายไปทีหลุดไปทีตกลงผมจะพูดอะไรวะเนี่ยผมลืมหมดแล้วอะแต่มีแต่ความจริงใจมาให้พี่น้องอะทุกๆท่านนะครับระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะฮะ คำพูดที่สวยหรูหรือจะสู้การกระทำที่ชัดเจน ใช่ไหมครับมีอะไรพูดคุยกันได้นะครับ มีอะไรมีปัญหามีอะไร ติดขัดอะไรคุยได้เสมอนะครับเราพี่น้องกันเราบริหารกันเหมือนครอบครัวพ่อปกครองปกครองลูกนะฮะคุยได้ตลอดนะฮะ ให้คิดซะว่าเป็นครอบครัวของเอเดนวันเดอร์แลนด์เอเดนวันเดอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ครับนะฮะพร้อมที่จะผลักดันทุกท่านให้ประสบความสำเร็จก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำอยู่และที่กำลังจะทำนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ